สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อนะครับเสา WiFi นะครับเสา WiFi นะครับ กับ WiFi บ้านของเรานะครับ เพื่อรับชมช่องออนไลน์นะครับ ช่องที่ดูผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนแรกนะครับ บ้านของคุณต้องมีอินเทอร์เน็ตบ้านก่อนนะครับ จะเป็นอินเทอร์เน็ตค่ายไหนก็ได้นะครับ จะความเร็ว speed เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เสานี้นะครับจะตีตานะครับเป็นของไทยแซทนะเห็นไหม นะครับ ซึ่งบางคนถามว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ หาซื้อได้ที่ตัวแทนขายนะครับของไทยแซทนะครับ หรือว่าช่างไทยแซทได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเสา ยู เอส บี WiFi ที่ใช้กับตัว อาร์ วี หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ใช้กับตัว อาร์ วี หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เป็นมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น นะครับ เอ็น สามร้อย นะครับ เอ่อซื้อจากที่อื่นได้ไหมนะครับ อาจจะ ถ้าโชคดีอาจจะเจอชิปที่มันชิปรุ่นเดียวกันอาจจะใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าไม่อยากเดานะฮะ ถ้าไม่อยากเดานะครับ ให้ซื้อผ่านช่างเอาละกันนะครับ เพราะว่า มันตีตามมาจาก เนี่ยนะครับจากศูนย์นะครับ เสียบนะครับช่อง ยู เอส บี นะครับของ อาร์ วี หนึ่งศูนย์สี่ นะครับช่องใดช่องหนึ่งนะครับช่องใดช่องหนึ่งนะครับ อาร์ วี หนึ่งศูนย์สี่ นะครับควรที่จะใช้นะครับ สายสัญญาณนะครับ ที วี ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีให้อยู่ในกล่องนะครับมีให้อยู่ในกล่อง นะครับสำหรับคนที่ซื้อ อาร์ วี หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ อ่ามีให้อยู่ในกล่องนะครับนะก็ไม่ซื้อไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับเพียงพอนะครับ เมื่อเสียบเสา WiFi แล้วนะครับให้หยิบรีโมทขึ้นมานะครับกด ปุ่ม เมนูนะครับเมนูนะครับปุ๊บนะครับ ตรงนะครับขอบจอนะครับขอบจอจะมีคำว่าการตั้งค่านะครับการตั้งค่าระบบนะครับให้เลื่อนนะครับให้เลื่อนตัวนี้นะ ให้เลื่อนนะครับเป็นการตั้งค่าระบบนะครับใช้ลูกศรลงนะครับเห็นไหมเอ่ย ลูกศรลงนี้นะครับ การตั้งค่าระบบนะครับอ่านะครับ กดโอเคนะครับกดโอเคนะ กดโอเคตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นนะครับว่าจะมีคำว่านะครับการตั้งค่าเครือข่ายอยู่นะครับสำหรับ WiFi นะครับจะอยู่ในโหมดนี้นะครับให้เลื่อนลูกศรลงมานะครับลงนะลงนี้นะฮะ สู่การตั้งค่านะครับเครือข่ายนะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับโอเคนะครับตรงกลางนะโอเคนี่นะ เราจะได้จอหน้าตาแบบนี้นะครับให้เอาลูกศรนะครับลงนะครับเลื่อนไปที่คำว่า เอส เอส ไอ ดี นะครับ เอส เอส ไอ ดี นะครับและจากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับปุ๊บ นะครับโอเค มันจะบอกว่ารอสักครู่นะครับพอรอสักครู่เสร็จนะครับจะมีนะครับ list นะครับว่า access point นะครับที่อยู่ใกล้ เรามีอะไรบ้างนะครับ Access Point หรือ Router นะครับที่อยู่ใกล้เรานะครับที่เรามีรหัสนะครับเราสามารถเชื่อมต่อมีอะไรบ้างนะครับอย่างบ้านผมนะครับผมจะมี Room WiFi สองจุดสี่ เนี่ยอยู่ประมาณ สาม อันนะครับเพราะว่าบ้านผมมีอยู่ สาม Access Point นะครับหรือว่าสาม Router นะครับที่เป็นชื่อเดียวกันนะครับ ทั้งนี้นะครับตัวของรหัสผ่านนะครับของ WiFi เนี่ยควรตั้งเป็นรหัสนะครับตัวเลขหมดนะครับหรือว่าตัวเลขผสมกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับสามารถตั้งได้สองอย่างนะครับสามารถตั้งได้สองอย่างนะครับกรณีนะครับที่ รหัสผ่าน WiFi นะครับเป็นตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะครับต้องทำการ เปลี่ยนนะครับโดยที่โทรไปที่ call center ของศูนย์บริการค่ายอินเทอร์เน็ตค่ายนั้นๆให้เขาเปลี่ยนให้นะครับ ให้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับหรือนะครับตัวเลขทั้งหมดก็ได้นะครับหรือว่าตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษนะครับผสมกับตัวเลขก็ได้นะครับ โอเคพอเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับให้เราทำการเลือกนะครับว่าเราจะเชื่อมต่ออันไหนนะครับสมมุติว่าผมเลือก อันแรกนะครับเลือกทำยังไงเลือกคือกดโอเคนะครับจะเอาอันไหนนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับอ่า จะเอาไหนล่ะอ่าเลือกอันบนแล้วกันนะครับพอผมได้เสร็จนะครับผมก็กดปุ่มโอเคนะครับปุ่มโอเคนี่นะ อ่าแล้วจากนั้นนะครับผมก็กรอกรหัสผ่านนะครับกรอกรหัสผ่านนะครับที่ ผมใช้นะครับจะเห็นว่านะครับเขามีแค่ตัวเลขนะครับกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ ตัวเลขนะครับกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับและ เวลาคุณจะมีอักษรพิเศษนะครับให้กดปุ่มนะครับ สีแดงตัวนี้นะ นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นอักษรพิเศษแค่นี้เองนะครับที่จะใช้เป็นรหัสผ่านได้นะครับ แต่ถ้านะครับแนะนำเลยนะครับก็ควรที่จะตั้งรหัสผ่าน WiFi นะครับเป็นตัวเลขทั้งหมดหรือว่าตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวเล็กผสมตัวเลขนะครับ กรอกรหัส WiFi ของคุณนะครับอันนี้เป็นรหัส WiFi บ้านผมนะเดี๋ยวผมขอ ถ้ากรอกผิดนะครับกดปุ่มสีเหลืองเพื่อลบนะฮะ เห็นไหม กดสีเหลืองเพื่อลบนะครับนี่ ผมกรอกผิดนะครับ กรอกเรียบร้อยนะครับพอกรอกเรียบร้อยนะครับให้กดปุ่มสีฟ้านะครับที่รีโมทนะครับสีฟ้าปุ๊บนะครับ สีฟ้านะครับเขาบอกว่ารอสักครู่นะด้านบนเขียนว่า WiFi connecting นะครับ WiFi connecting นะครับ Network connected คือเรานะครับได้รับการเชื่อมต่อจาก WiFi เรียบร้อยนะครับนี่คือ ไอ พี ของเรานะครับนี่คือ ไอ พี ของเราที่ เราใช้งานอยู่นะครับอ่า ก็เขาจะกำหนด ดี เอ็น เอส ให้เราหมดนะครับอ่า Wi-Fi เอ่อ ดี เอ็น เอส Server หนึ่ง ดี เอ็น เอส Server สอง นะครับกำหนดให้เราหมดจาก ตัวของเราเตอร์ค่ายอินเทอร์เน็ตนะครับที่แจกมาให้เรานั่นเองนะครับ พอนะครับกำหนดเรียบร้อยนะครับให้กดปุ่ม exit ได้เลยนะครับ exit ได้เลยนะครับเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมนะครับทีวีนะครับผ่าน ปุ่ม YouTube นะครับหรือว่าปุ่ม Home นะครับได้นะครับเข้าปุ่ม YouTube หรือปุ่ม Home ได้เลยนะครับ เลือกนะครับรายการที่คุณอยากต้องการ รับชมนะครับ เช่นนะครับ YouTube นะครับ เอ็ม สาม ยู นะครับ User ไอ พี ที วี นะครับก็คือสามารถกำหนดเองได้นะครับ Extreme ไอ พี ที วี นะครับ Live ที วี นะครับได้เหมือนกันนะครับ ช่องพระนะครับ ช่อง ที วี Live นะครับ ผมแนะนำช่อง ที วี Live นะครับ เพราะว่าให้ภาพคมชัดมากนะครับ YouTube ก็ตามที่เราสามารถค้นหาได้นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับควรที่จะซื้อกับช่างนะครับที่เป็นตัวแทนขายของไทยแซทนะครับ อ่านะครับ บอกเป็นในนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> ลากันไปก่อนนะฮะสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ยู เอส บี นะครับของเจ้า ไทยแซท Extreme สี่ นะครับหรือว่า อาร์ วี หนึ่งศูนย์สี่ New นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ในอนาคตนะครับจะรับรอง ยู เอส บี แบบ แลน ด้วยนะครับ ก็รอกันไปนะครับ